สวัสดีครับ ก็ชื่อครูวัชรชัยท่าสมนะครับ หรือเด็กๆเรียกว่าครูเชเช่นะครับ สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านน้ำตวงอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านนะครับ ก็สอนอยู่ที่นี่มา 5 ปีแล้วครับ แล้วก็ได้ร่วมงานกับทางพมพนะครับ โครงการพัฒนาความมั่นคงพื้นที่ลุ่มแม่น้ำน่านนะครับที่ 4 ก็ทางโครงการนะครับ แล้วก็ได้เข้ามาสนับสนุนให้ความรู้การทำนาข้าวแบบนาดำนะครับ ซึ่งเด็กๆของเราก็ได้รับความรู้ เราทำตรงนี้นะครับมา 4 ปีแล้วครับ ซึ่งผลผลิตของเราก็ดีขึ้นทุกๆปีนะครับ เพราะว่าการทำนาข้าวแบบนาดำเนี่ยเป็นการเติมเขาเรียกว่าเติมปุ๋ยลงในนาเรื่อยๆนะครับ ส่วนข้าวที่เราได้จากนะกิจกรรมการดำนานะครับนาข้าวแบบนาดำนี่นะครับ ก็ผลผลิตถือว่าได้ไม่มากครับ แล้วก็เอามาจัดเป็นกิจกรรมชุมนุมนะครับ เช่น การนำข้าวไปทำข้าวต้มนะครับ การนำข้าวไปทำเขาเรียกว่า ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของโรงเรียนอาทิเช่นเป็นของที่ระลึกนะครับ เป็นข้าวนะครับแปลงนาดำมอบให้กับผู้ใหญ่ใจดีที่มาโรงเรียนของเรา นอกจากนั้นก็เอามาทำเป็นข้าวแตนนะครับเนาะเป็นการ เพิ่มมูลค่านะครับ แล้วก็ให้กับผลผลิตของข้าวของโรงเรียนของเรานะครับ ก็ถือว่าเราก็ค่อยเรียนรู้ในเรื่องของการทำนาข้าวแบบนาดำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราอยากให้พื้นที่ของโรงเรียนของเรานะครับ เป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กๆ ไปตลอดนะครับ โรงเรียนบ้านน้ำตวงของเราก็จะมีพื้นที่อย่างนี้นะครับ เป็นพื้นที่นาข้าวนะครับที่เห็นอย่างนี้นะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีให้กับเด็กๆ เพื่อที่เด็กจะได้นำมาศึกษาการทำนาแบบนาดำนะครับ ได้ผลผลิตที่ดี แล้วก็ได้ผลผลิตไปต่อยอดในการทำกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนนะครับ ขอบคุณครับ